เฮ้ยสามคันเฮ้ย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตทักษะการเตะฟุตบอล สาม ทักษะพื้นฐานง่ายๆ ทักษะที่หนึ่ง ทักษะการเปิดบอลไกล สอง ทักษะการส่งบอล และ สาม ทักษะการรับบอล ไปรอรับชมในคลิปได้เลยครับผม ทักษะที่หนึ่ง การเปิดบอลไกลมีอยู่สามขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง วางเท้าหลักให้ตรงกับเป้าหมายที่เราจะเตะออกไป ขั้นตอนที่สอง ให้เตะบริเวณใต้บอลให้โดนตรงบริเวณเชือกรองเท้า และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่สาม ให้ส่งแรงเบี่ยงไปที่ลูกบอลเพื่อเตะออกไป ทักษะที่สอง ทักษะการเตะส่งบอลมีอยู่สองขั้นตอน โดยจะมีขั้นตอนเหมือนกับการส่งบอลไกล ในขั้นตอนที่หนึ่ง ให้วางเท้าหลักให้ตรงกับเป้าหมายที่เราจะเตะออกไป และขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนสุดท้าย ให้กระแทกโดยการเตะเพื่อให้มีน้ำหนักในการส่งบอลไปข้างหน้าและขั้นตอนสุดท้ายคือ ทักษะการรับบอล มีอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ตัวเราพร้อมอยู่ตลอดเวลา โดยการวิ่งจ็อกอยู่กับที่ เพื่อพร้อมที่จะรับบอล ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนสุดท้าย คือให้เปิดหน้าเท้าพร้อมจะรับบอล และนี่คือสามทักษะพื้นฐานในการเตะฟุตบอลง่ายๆ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม